มาพลิกโลกการตลาดด้วย Marketing Technology หรือเรียกสั้นๆว่า MarTech ไปด้วยกัน พอดแคสต์ในตอนนี้ครับ ผมจะนำหนังสือชื่อว่า Marketing Technology นะครับพลิกโลกการตลาดด้วย MarTech มารีวิวให้ทุกคนฟังว่า MarTech คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร มีกี่ชนิดแล้วนำไปประยุกต์ช่วยธุรกิจของท่านให้เติบโตอย่างรวดเร็วและยั่งยืนได้อย่างไร ติดตามมาได้ในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy Podcast ตอนนี้ครับ จะมาด้วยศัพท์ ล่าสุดครับ สมัยก่อนเวลาเขาพูดกันเขาบอกว่า สตาร์ทอัพเขาต้องทำ FinTech FinTech คือ Finance ใช่ไหมครับ Financial Technology เอาเทคโนโลยีมาช่วยวงการการเงิน EdTech EdTech ก็คือ Education Technology เอาเทคโนโลยีมาช่วยในด้านการศึกษา ทีนี้เป็นคราวของธุรกิจที่ผมทำงานอยู่แล้วครับ เรียกว่า MarTech MarTech ก็คือ Marketing Technology นะครับ หนังสือเล่มนี้ ผมอ่านจบแล้วนะครับ ชอบมาก เขียนโดยคุณจิตติพงษ์เลิศประดิษฐ์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ผมอยู่ใน Facebook Group ชื่อว่า Marketing Tech Thailand นะครับ ซึ่งดูมันหนานะครับ ไม่ต้องตกใจไปเลยจริงๆ แล้วอ่านง่าย แล้วก็ ชื่นชมนะครับ ผู้เขียนลำดับเนื้อหา มีตัวอย่าง มีกรณีศึกษา มีเทคนิคการประยุกต์ใช้ที่มีหลายๆ case study ซึ่งผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิดครับ ซึ่งหนังสือนี้นะครับเขาแยกมาเป็น 5 บทด้วยกัน ผมเล่าให้เห็นภาพรวมก่อนนะ บทแรกก็จะเป็นเรื่องของ landscape ประวัติความเป็นมา บทที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการเติบโตของ Marketing Technology นะครับ 3 ก็เป็นประโยชน์นะครับ 4 ก็เป็นการ 4 นี่เจ๋งสุดเลย รีวิวเจาะลึก แยกกลุ่มเครื่องมือ เอาไว้เป็นประเภทประเภท พร้อมกับแนะนำซอฟต์แวร์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง 5 ครับ นี่เลย การเขียน MarTech Stack นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่าอะไรคือ MarTech Stack แล้ว 6 ที่ผมชอบที่สุดตอนจบของเล่มนี้นะครับ เป็น MarTech 360 Frameworks แล้วก็เป็น Decision Making Checklist มี checklist ให้ด้วย ว่าเราหลังจากที่อ่านจบแล้วจะเอา Marketing Technology ไปใช้ในธุรกิจของเราได้อย่างไร มาเริ่มต้นด้วยคำว่า MarTech กันก่อนครับ MarTech คือคำผสมผสานระหว่าง Marketing อันนี้การตลาด เทคโนโลยีก็เทคโนโลยีนะครับ แปลว่า MarTech คือการนำเอาเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีนะมาช่วยในงานการตลาด เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายตามที่ต้องการ แปลว่าคุณต้องมีเป้าหมาย มีงานการตลาดแล้วคุณเอาเทคโนโลยีไปช่วย นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ใช่คิดว่ามีเทคโนโลยีจะเอาไปทำอะไรดี คุณต้องมีก่อนว่าคุณมีเป้าหมาย คุณมีงานอะไร และเทคโนโลยีมันจะมาช่วยคุณได้อย่างไร หลายคนไปตกม้าตายตอนที่เลือกซอฟต์แวร์หรือว่าเลือก tool เครื่องมือ มัวแต่เลือก tool ครับ โดยไม่ได้คิดจริง ๆว่า tool มันไปช่วยอะไรในการทำงานจริง ๆ ได้บ้าง ซึ่งเมื่อเอา tool หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมาเชื่อมต่อกันเนาะใช้ Google Analytics ต่อด้วย Facebook Ad ต่อด้วย Google Data Studio เอามาเชื่อมต่อกัน เรียกว่ามี tech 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 3ชั้น ชั้นก็เรียก stack stack คือซ้อนกันนะครับ มันก็เลยมีคำอีกคำหนึ่งเกิดขึ้นเรียกว่า MarTech Stack MarTech Stack ก็คือการรวมการเชื่อมต่อกันของเทคโนโลยีแต่ละชิ้นนะครับ ที่มาช่วยให้ธุรกิจนั้นๆ มีชีวิตมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทีนี้เราเล่าย้อนไปหนังสือเล่มนี้เขาก็เกริ่นย้อนไปนิดหนึ่งครับว่าตัววิวัฒนาการของ MarTech ตั้งแต่นู่นเลยปีพุทธศักราช 1700 ถึง 1900 ยุคก่อนหน้านู้นเลยนะครับ เป็นยุคที่เฟื่องฟูของ offline media พวกหนังสือพิมพ์นะวิทยุ ทีวี จนกระทั่งมาเข้าสู่ 1991 1991 นะครับ เริ่มมีคำคำนี้เกิดขึ้นมาคำว่า CRM นะครับ Customer Relationship Management มีคำนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ 1991 นะ แต่ยังไม่ได้แพร่หลายนะครับ แล้วก็มีคำอีกคำหนึ่งที่นิยมเรียนกันมากเลยในนักสื่อสารการตลาดเรียกคำว่า IMC Integrated Marketing Communication เป็นการสื่อสารกันแบบผสมผสานของเครื่องมือทางการตลาดนะครับ จนมาเข้าสู่ปี 1990 ถึงปี 2000 ก่อนที่จะเป็นเขาเรียกว่าเกิด .com crisis นะ ช่วงนั้นคือช่วงเฟื่องฟูของอะไร ถ้าคุณทันผมอะผมก็ไม่รู้ว่าผมโตกว่าผู้ฟังเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่ายุคที่ผมโตมาเนี่ย มันมี Netscape มีอินเทอร์เน็ตเข้ามา ตอนนั้นก็จะมี Yahoo นะครับ Hotmail eBay Amazon ICQ ถ้าใครทันนะที่นองที่นอง ICQ Messenger นะครับ เฟื่องฟูมาก ๆ เลยเทคโนโลยีนะครับตอนนั้น แล้วก็เกิดเขาเรียกว่า .com bust นะครับ ก็คือฟองสบู่ของ .com ก็แตกออก ธุรกิจที่เคยคิดว่ามันจะรุ่งโรจน์นะครับ มันก็กลับตกร่วง จนกระทั่งมาเข้าสู่ปีประมาณ 2003 เป็นยุคที่ 3 ที่หนังสือเล่มนี้สรุปให้นะครับ เป็นยุคของเขาเรียกว่า Mobile Takeover กับ Social Media เป็นยุคที่คนหันมาใช้มือถือมากขึ้น พูดง่ายๆว่าเป็นยุคที่ iPhone ถือกำเนิดขึ้นนะครับ หลังจาก BlackBerry นะครับ แล้วมันก็มีแอปพลิเคชัน แล้วมันก็มี Facebook แล้วก็ต่อด้วย Twitter Instagram YouTube เกิดขึ้นเต็มไปหมด นี่คือการเติบโตการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Marketing Technology เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ที่คนทำการตลาดหลายคนบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยพี่หนูไม่เคยรู้จักเลย Marketing Technology รู้จัก Facebook Ad ไหมอ๋อรู้รู้รู้แล้ว Google Search รู้ไหมอ๋อรู้รู้รู้ Google Analytics อ่ะโอ้หนูใช้ในการทำงานนั่นแหละหนูกำลังใช้หนึ่งใน Marketing Technology อยู่แล้วมันมีประโยชน์ยังไงพี่เราคิดง่ายๆนะครับในมุมของธุรกิจผมขออนุญาต ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้โดยไม่ได้ขออนุญาตอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าเอามาแนะนำนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจะมีตัวอย่างรายละเอียดในเชิงของเครื่องมือค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ครบ แต่ผมจะเอามาย่อย ว่า Marketing Technology มันจะช่วยธุรกิจคุณได้อย่างไรในมุมของนักการตลาดนะครับ เราต้องการแค่2อย่าง สำหรับการทำธุรกิจ 1. เพิ่มยอดขาย 2. ลดค่าใช้จ่าย เพราะอะไรครับเพราะว่าบรรทัดสุดท้ายของธุรกิจคือเพิ่มผลกำไร เอ้าคุณมิ้นแล้วมันเป็นลดค่าใช้จ่ายยังไง Marketing Technology มันลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าข้อแรก คุณไม่ต้องจ้างคนมาเขียนซอฟต์แวร์เองแล้ว คุณเห็นไอ้เว็บไซต์สำเร็จรูปเดี๋ยวนี้ไหมเช่นระบบ Wix อะ WIX อะ เว็บไซต์สำเร็จรูปเดี๋ยวนี้โอ้โหนั่งทำชั่วโมงเดียวได้เว็บไซต์แล้วอะ สมัยก่อนนู้นเลยอะ ต้องมี2เดือน นะครับใช้ WordPress ก็สัก2อาทิตย์6วัน WordPress ที่ว่าดีๆยังต้องศึกษา Wix นี่ไม่ต้องเลยลากลากลากนี่ก็คือเทคโนโลยีที่ช่วยคุณประหยัดเวลา และประหยัดต้นทุนคุณลองคิดดูนะว่าทำเว็บไซต์1เว็บ 100,000 บาท กับคุณทำเว็บไซต์1เว็บ1ชั่วโมงด้วยตัวคุณเอง คุณเปิดธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน 100,000 แล้วคุณทำได้ด้วยตัวเอง ยังไม่ทันจะเริ่มธุรกิจเลยคุณกำไรไปแล้ว 100,000 กำไรก็คือคุณ save ค่าใช้จ่าย 2นอกจาก save ค่าใช้จ่ายแล้วนะครับคุณไม่ต้องจ้างคน สมัยก่อนทำธุรกิจทีนึงก็ต้องจ้างโปรแกรมเมอร์จ้างดีไซเนอร์จ้างจ้างจ้าง จ้างแล้วไงอ่ะแล้วถ้าไม่มีงานอ่ะคุณก็ต้องจ่าย แปลว่าเทคโนโลยีในด้านการตลาดเนี่ยมันช่วยลดต้นทุนมหาศาล3เลยครับ เดี๋ยวนี้เราอยากได้อะไรนะเราเรียกว่าเช่าใช้จ่ายเท่าที่เราใช้จริง อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์สมัยก่อนนะครับผมยุคก่อนเลยเนาะ ผมต้องซื้อคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งไปตั้งที่อินเทอร์เน็ตไทยแลนด์ เสียค่าตั้ง จ้างคนไปโห config เป็นหมื่นๆเลย เดี๋ยวนี้คุณอยากใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Amazon คุณอยากใช้นิดเดียวคุณก็จ่าย1,000 เดียวอยากใช้เยอะหน่อยคุณก็จ่าย10,000เดือนหน้าลดอีกโควิด traffic ไม่ดีจาก10,000ลดเหลือ1,000คุณคลิกได้ 2-3 นาทีกดปุ๊บสเปคเซิร์ฟเวอร์ก็ลดลงแล้วแปลว่าคุณไม่ต้องลงทุน เรียกว่าฮาร์ดแวร์นะครับมหาศาลบริษัทหนึ่งเนี่ยนะสมัยก่อนนะต้องซื้อคอมพิวเตอร์เยอะๆมีห้องติดแอร์วางเซิร์ฟเวอร์สมัยนี้คุณไปดูบริษัทสมัยใหม่ไม่มีห้องเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับถามว่าเก็บข้อมูลอยู่ตรงไหนอยู่ในคลาวด์ ฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งเนี่ย 3-4 พันบาทคุณบอกไม่ต้องแล้วคุณจ่าย Google 3-4 พันบาทเนี่ยคุณเก็บข้อมูลใน Google Suite เนี่ย Google Cloud เนี่ย Unlimited นะครับไม่ใช่ Google Cloud Google Drive นะครับไม่จำกัดถัดมาครับมันมีเรื่องของ Automation มันมีศัพท์อีกคำหนึ่งนะที่ทุกคนจะได้รู้จักเรียกว่า Marketing Automation ทำการตลาดโดยอัตโนมัติโอ้ชีวิตมันสะดวกสบายขนาดไหน ผมเขียนระบบนี้ให้กับลูกค้าเมื่อสัก 10 ปีก่อนคนไม่ค่อยรู้จักกันไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับผมทำการตลาดให้กับคอนโดนะครับเมื่อมีคนลงทะเบียนปุ๊บ พนักงานขายก็ถามว่าคุณมิ้นแล้วคนลงทะเบียนแล้วอีเมลมันจะส่งไปไหนอ่ะอ๋อผมส่งเข้าอีเมลพนักงานขายเลยครับเอ้าแต่ว่าหนูไม่ได้รู้ว่ามันมีเมลไหนมาบ้างไม่เป็นไรผมส่ง SMS แจ้งพนักงานขายให้ด้วย เฮ้ย real time เลยเหรอใช่เมื่อมีคนลงทะเบียนปุ๊บ SMS อันที่1จะส่งไปหาคนลงทะเบียนขอบคุณนะครับที่ลงทะเบียนคุณได้รับสิทธิพิเศษ 50,000 บาทในการจองคอนโดของเรา SMS ฉบับที่2จะส่งไปหาทีมเซลล์ คุณอุกฤษเป็นคนลงทะเบียนมา SMS ฉบับที่3จะส่งไปสรุปยอดขายให้กับผู้บริหารนี่ผมทำเมื่อ10 ปีก่อนนะ เขียนเป็นระบบแล้วก็ช่วยให้ คอนโดอสังหาริมทรัพย์ตอนนั้นขายได้ดีเติบโตอย่างมหาศาลมากนะครับเพราะว่าเราค่อยๆประยุกต์ใช้ เพราะคำถามของ <coughs> การประยุกต์ใช้ Marketing Technology นะครับคำถามที่คุณต้องเข้าใจไว้ก่อนเลยนะก็คือ 1 เราทำงานอะไรซ้ำๆซากๆแล้วใช้เวลาเกินความจำเป็นหรือเปล่า 2. มันมีวิธีไหนไหมในการทำงานนี้ให้เร็วขึ้น10 เท่า keyword คือคำนี้นะครับ10 เท่า เพราะถ้าผมทำแบบเมื่อกี้นะ เร็วขึ้นแค่ 10% คุณก็แค่ให้พนักงานคุณขยันขึ้นพิมพ์ดีดเร็วขึ้นก็เร็วขึ้น 10% แต่ถ้าคุณบอกว่าเร็วขึ้น10 เท่า คุณจะเปลี่ยนวิธีคิดแล้วคุณจะหาเทคโนโลยี มาช่วยนี่แหละคือที่มาของการประยุกต์ใช้ที่เรียกว่า Marketing Automation นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายใน ชนิดของเครื่องมือ MarTech อีกทีนะว่าเขาทำกันยังไงและสุดท้ายครับมันง่ายต่อการวิเคราะห์หรือเรียกว่า analyze นะครับโหข้อมูลเต็มไปหมดเลยคุณมิ้นข้อมูลเว็บไซต์ข้อมูล Google Ad ข้อมูล Facebook Ad ขายไม่ดีผมได้รับคำถามนี้บ่อยมากกับลูกค้าขายไม่ดีคุณมิ้นแก้ยังไงดี ผมบอกผมแก้ไม่ได้ผมต้องวิเคราะห์ก่อนผมก็ต้องมานั่งดู Report Analytics Report Facebook Ad Report Facebook Insight Report Google Ad โอ้โห ดูกันเป็นชั่วโมง คำถามก็คือมันมีทางที่เราจะรวบรวมข้อมูลนี้มาเป็น dashboard มองทีเดียวเลื่อนดูเฉพาะสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ ภายในสัก15 นาทีได้ไหม แต่ก่อนทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ ทางบริษัทผมทำได้แล้วนะครับรวบรวมข้อมูลขึ้นมา เราเรียกว่า integrated นะครับคือเชื่อม Data เข้ามาในแพลตฟอร์มเดียวไม่ว่าคุณจะเอา Facebook Google Twitter LinkedIn มาไว้ในที่เดียวกันแล้วคุณดูเฉพาะตัวชี้วัดที่คุณต้องการทำได้ นี่คือมุมของการลดค่าใช้จ่ายนะครับและอีกมุมหนึ่งอ่ะ เพิ่มยอดขายครับเพิ่มยอดขายผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ 1. เพิ่มลูกค้าใหม่ 2. รักษาลูกค้าเดิมเพิ่มลูกค้าใหม่เราเรียกว่าเทคโนโลยีการโฆษณา Advertising Technology AdTech AdTech เป็นส่วนหนึ่งของ Marketing Tech อะไรคือ AdTech อ่ะก็ Facebook Ad ไง มัน AdTech ยังไง Facebook มันใช้ AI ในการเรียนรู้ ยิงโฆษณา วิ่งหากลุ่มเป้าหมายแบบแม่นอย่างกับแอบดักฟังอยู่ข้างบ้าน นี่คือ AdTech นะ แล้วช่วยรักษาลูกค้าเก่าอย่างไร เราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า CRM Customer Relationship Management เช่นมีคนลงทะเบียนเข้ามาในเว็บไซต์ปุ๊บคุณอุกฤษระบบจะ detect มาเลยว่าคุณอุกฤษเพิ่งลงทะเบียน เราจะส่งอีเมลไปหาขอบคุณที่ลงทะเบียนนะคะ คุณได้รับสิทธิพิเศษในการจองคอนโดเราภายใน 14 วัน ถ้า 14 วันคุณอุกฤษยังไม่มา อีเมลจะส่งไปอีกอันหนึ่งอย่าพลาดโอกาสสำคัญนะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ พร้อมกับของแถมสุดหักห้ามใจนะครับและเมื่อเขามาคุณอุกิจเดินเข้ามาที่สำนักงานขาย เรา login เข้าไปในระบบเฮ้ยคุณอุกิจเขาลงทะเบียนมาแล้วนี่ เราจะไม่ไปถามเขาว่าโทษนะคะ คุณอะไรนะคะอ๋อคุณอุกิจขอเบอร์โทรศัพท์อีกรอบได้ไหมคะ จะขอทำไมหลายรอบก็ผมลงทะเบียนในเว็บไซต์คุณไปแล้วอะไม่ต้องครับ เจอหน้าลูกค้าเสร็จก็ขอวันเดือนปีเกิดเสร็จสรรพนะครับเป็นเก็บข้อมูลพอถึงวันเกิดก็ส่งข้อมูลไปหาเขาอัตโนมัติเฮ้ยปีนี้ไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยแต่มันมีแบรนด์เนี้ยแบรนด์ Minted Academy เนี่ยจำวันเกิดเราได้ ส่งของขวัญมาให้วันเกิดเราโหไปอุดหนุนเขาหน่อยดีกว่า นี่คือใช้เทคโนโลยีในการช่วยจดจำรายละเอียดและข้อมูลของลูกค้า เรื่องที่ 3 ครับเขาบอกว่า MarTech มันเติบโต ในหนังสือเล่มนี้สรุปให้ว่าใน 10 ปี 10 ปีนะครับที่ผ่านมา Marketing Technology เนี่ยมีการเติบโตสูงถึง 5,233% 5,000% นะโตอย่างนี้เลยปื๊ดเลย อะไรเป็นปัจจัยที่ช่วยให้เติบโต โอ้โห มีทั้งหมด 9 ปัจจัยนะครับ ผมเล่าให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วกันนะครับ 1 ก็คือ เพราะว่าธุรกิจเริ่มเข้ามาสู่โลกออนไลน์เยอะขึ้นนะครับ 2 ตอนนี้คนเริ่มสนใจข้อมูลลูกค้าแบบ 360 องศา เรียนรู้ลูกค้าแบบรอบด้าน 3 ตอนนี้มีการคุยกับลูกค้าหลายช่องทาง คุยโทรศัพท์ ส่งอีเมล ทักแชท 4 Rise of AI ครับ ตอนนี้มี AI อะไรอะไรก็ Artificial Intelligence เกิดขึ้นมากเลย 5 นะครับ เรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพของการเก็บ lead นะครับ การเก็บ lead คือการเก็บข้อมูลเบื้องต้นของคนแปลกหน้า ให้กลายเป็นว่าที่ลูกค้า เหมือนไปออกบูธตามริมถนนแล้วบอกพี่โทษนะคะว่างสักครู่ไหม พอพี่เขามาคุยกับเราเราก็บอกพี่ขาขออนุญาตขอนามบัตรพี่ไว้หน่อย นี่คือการเก็บ lead สมัยก่อนเอาเซลล์ไปยืนหนึ่งคนวันหนึ่งเก็บ lead ได้สัก100ใบก็เก่งแล้ว สมัยนี้ไม่ต้องมีเซลล์สักคน ส่งหุ่นยนต์ AI Facebook ยิง ad ไป ได้100 lead ต่อวันไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ 7 เราเรียกว่า Mobile Focus Experience ครับ เนื่องจากว่าคนเสพติดมือถือ อันเนี้ยมีผลอะไรอะไรก็เป็นแอป อะไรอะไรเป็นแอปคุณเห็น Clubhouse ไหมล่ะ แป๊บเดียวแล้วโตพุ่งพรวดเลย เพราะว่าทุกคนเสพติดมือถือ 8 ครับ เรียกว่าต้องมีศีลธรรมแล้วก็จริยธรรม ตามเรียกว่าตามกฎใหม่ที่กำลังจะออกดีกว่า PDPA ข้อมูลของผู้บริโภคเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นไม่ใช่ขอสุ่ม4สุ่ม5แปลว่ามันมีเทคโนโลยีมาช่วยในการเก็บการกรองการขออนุมัติขออนุญาตอย่างเป็นระบบระเบียบ และ 9 ครับ โควิดนี่แหละคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีนะครับ ก่อนโควิด คนมีหน้าร้านบอกไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ขายได้ ใครจะไปคิดว่าห้างถูกปิด เมืองจะถูกล็อกดาวน์แล้ววันที่ห้างถูกปิด วันที่ห้างถูกปิดแล้วคุณไม่มีแม้กระทั่งเว็บไซต์ ไม่มีแม้กระทั่ง Facebook Page ตอนนั้นทุกคนวิ่งโร่โทรมาปรึกษาขอเปิด Facebook Page คุณมิ้นสอนหน่อยทำเว็บไซต์ทำยังไงภายใน 2 วัน เขาไม่มีการเตรียมตัวไว้ครับ เมื่อเกิดวิกฤต คนที่เตรียมตัวเหมือนว่ายน้ำเป็นพอตกน้ำปุ๊บก็ไม่เป็นไร ก็ว่ายน้ำไป เหนื่อยหน่อยแต่ก็ว่ายได้ เพราะว่าเคยเตรียมตัวมาก่อน ปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการเติบโตของเทคโนโลยีในด้านการตลาดครับ ทีนี้มาถึงตอนสำคัญครับ ซึ่งเป็นบทที่ผมรู้สึกชอบที่สุดของหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะว่ามันอินมากๆเลย เขาแบ่งชนิดของ Marketing Technology เทคโนโลยีทางด้านการตลาดเนี่ยแบ่งออกมาทั้งหมดนะครับ 14 ชนิดด้วยกัน ซึ่งผมน่าจะเล่าไม่จบแน่ๆ เพราะว่ามันจะค่อนข้างยาว ผมจะเอา 14 ชนิดนี้ไปเล่าให้ทุกคนฟังในตอนที่ 2 ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นพอดแคสต์ผมไม่อยากอะไรให้มันหนักมากนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า 1. Marketing Technology หรือเรียกสั้นๆว่า MarTech ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ ถ้าคุณทำธุรกิจในยุคนี้คำคำนี้คุณทำความเข้าใจไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันมาแล้วมันมาแน่ และมันจะมาแรงแซงทุกทางโค้ง 2. คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจไปถึงระดับการใช้เครื่องมือ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่คุณต้องเข้าใจเป้าหมายของธุรกิจคุณ วิธีการทำการตลาดแบบเดิม วิธีการทำการตลาดแบบใหม่ เพื่อจะหาว่าแล้วมีวิธีไหนในการช่วยให้ธุรกิจคุณไปสู่เป้าหมาย เร็วที่สุด ถูกที่สุด คุ้มค่าที่สุด เครื่องมือ Marketing Technology นี่มีเยอะมากนะครับ มีเป็นร้อยร้อยพันพันเครื่องมือมีมหาศาลเลย คุณไม่ต้องไปสนใจว่ามันมีกี่เครื่องมือ คุณสนใจแค่ว่าปัญหาของคุณเนี่ย สมมติปัญหาของคุณรู้เนี่ย เครื่องมือไหนมันจะมาฟิตกับรูเนี้ย สนใจแค่นั้นพอซึ่งผมจะเล่าในตอนที่2และข้อสุดท้ายครับถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเข้าไปสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่เว็บไซต์ SERAZU นะครับ serazu.com ตามหน้าหนังสือชั้นนำทั่วไปผมคิดว่ามีนะครับหรือซื้อโดยตรงกับผู้เขียนคุณจิตติพงษ์เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันคือคู่มือชั้นดีครับที่ทำให้คุณแบบ เฮ้ยเทคโนโลยีมันมีเยอะแยะเลยอ่ะคุณเปิดตรงนี้นะครับแล้วคุณก็พอเห็นว่าเอ้ยปัญหาฉันเป็นปัญหาเรื่องนี้เรื่องการวิเคราะห์ อ๋อมันมีเครื่องมืออยู่4แบบเหรอที่เล่มนี้แนะนำมา4แบบนี้ต่างกันยังไงบ้างคุณใช้เวลาสัก5นาที10นาทีอ่านหนังสือ เพื่อเปรียบเทียบเครื่องมือ4แบบ กับคุณต้องใช้เวลาเป็น5ชั่วโมงนั่งเทียบซอฟต์แวร์ของต่างประเทศมันเสียเวลากันเยอะเขาสรุปมาให้คุณแล้วลองไปหาซื้อดูนะตอนหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาแบ่งเครื่องมือ Marketing Technology ออกมาเป็น14 ประเภทอะไรบ้างพร้อมตัวอย่างการประยุกต์ใช้ Marketing Technology Stack MarTech Stack จากที่หนังสือเล่มนี้แนะนำพบกันในตอนหน้าวันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสุกุลสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ